สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ เจอแล้วครับนี่ โอ้ นี่ครับนี่ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ นี่ครับ โอ้ สุดยอด ดอกแรกครับ ดอกที่สองเจออีกแล้วครับ ดอกที่สองครับนี่ โอ้ย แมงกินหักเหลือครึ่งหนึ่งครับนี่ โอ้ย แมงกินหักเหลือครึ่งหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย เลยครับพี่น้อง นี่ นี่ครับดอกตุ้ม นี่สวยงามเลยครับ นี่ครับ ดอกบานก็มีครับพี่น้อง นี่ โอ้ นี่ สวยงามเลย คุยดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวก็จะได้ยิน โอ้ นี่ครับ ดอกนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอไปเอาดอกข้างในก่อน นี่ดอกอย่างงามเลยครับ อยู่ข้างในเนาะ อยู่ในป่าครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ดอกยังสวยครับนี่ พี่น้อง นี่ นี่ดอกนี่ยังงามครับนี่ นี่ นี่ครับ โอ้ สวยงามเลยครับนี่ สุดยอดเลย โอ้ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดนี่แหละครับพี่น้อง แหม เห็ดตะไคร้ขาวพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับ ขาวจั๊วะเลยครับ แหม ดอกยังสวยเลย นี่ เห็ดตะไคร้ขาวครับ แหม ดอกยังสวยครับ โอ้ สุดยอดเลย ดอกนะครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ นี่ ดอกตุ้มพี่น้อง นี่ ดอกตุ้มยังสวยเลย ดูอะ สวยงามเลย เห็ดตะไคร้ครับ เจอเห็ดตะไคร้ขาวครับพี่น้อง นี่ นี่สามดอกครับ นี่ ดอกใหญ่เลย
นี่
นี่ โอ้ย ดอกบานครับพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับ สวยงามครับ โอ้ นี่ดอก อีกดอกหนึ่งครับนี่ ดอกหนึ่งข้างในลอยก็เหยียบเหลือครึ่งหนึ่ง <laughs> นี่ดอกตุ้มก็มีครับนี่ ดอกตุ้ม โอ้ เป็นคู่กันเลยครับพี่น้องเอ้ย สามดอก นี่ สวยงามเลย เยี่ยม <laughs> พี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคร้
นี่ดู
ตะไคร้ขาวครับพี่น้อง
นี่ตุ้มได้นะ
โอ้ ตะไคร้เขียว เขียวหรือขาว นี่ อ้าย สวยงามเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ เอา ถือ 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 <laughs> นี่ เอาดอกตุ้มไปก่อน ดอกตุ้มไปก่อนหลัง นี่แหละ
มีอีกไหม
โอ้ ยังไงข้างหลัง เร็ว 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 ไป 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 ข้างหลัง ข้างหลัง ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ ดอกตุ้ม ดอกตุ้มพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ ดอกนี่รวยครับ
ดอกนี่รวย เหลือแต่โคน
เหลือแต่โคน เหลือแต่โคนก็เอาได้ครับ มันแข็ง นี่ ในโคนมันยังแข็งเลย เอา ถือ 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 นี่อีกดอกนะครับนี่
นู่น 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 ดอกด้วยแล้ว
ไปเอาตรงนู้น
มาทางนี้ มาทางนี้
เป็นหมู่เลย
นู่น นู่น
เป็นหมู่เลยครับ คนถ่ายก็มาชนคนเนาะ
ตื่นเต้นนะเห็ด โอ้ นั่นน่ะ
สามตุ่มเลยพี่น้อง
สาม สี่ นู่น ในกอไผ่
นี่ครับ ติดตีนออกพร้อมเลยครับ สนุก สนุก
นู่นอีกดอกหนึ่ง ตัว ไหน นู่น นู่น นู่น
ไหน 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 ไหนเออ
ไผ่บ้าน
นี่ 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 โอ้ มองไม่เห็นเนาะ อันนี้อาจจะยาวไปหน่อยครับ เพราะว่าเจอเห็ดหมู่ครับพี่น้องเอ้ย
อีกดอกหนึ่ง
นู่น อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันกินนี้ก่อน
มันหมด มัน
เอ๊ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นั่น นั่น นั่น
เออ ไปถ่ายดู นู่น อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอาไงไปเก็บเลย เห็นไหมน่ะ เห็นไหม เห็นไหม
นี่ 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 ว้าว เจอเห็ดหมู่
ออกเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ได้เมื่อกี้นี่ครับนี่ โอ้ นี่ สุดยอดเลยครับ เอ๊ะ เยี่ยม พี่น้องนี่ นี่ ว้าย พูดดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวก็จะได้ยิน <laughs> เอ้ย สวยงามครับพี่น้อง ดอกตุ้มครับ นี่ แม่ นี่ ขึ้นคู่กันเลย สองดอก <laughs> นี่สวยงามมากเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บังตาครับ บังตา บังตาเขานี่ โอ้ย เดินมาก็จะปะแต่ละดอกพี่น้องเลยด้วย รอยแมงกินไปครึ่งหนึ่ง นี่เห็ดตะไคร้ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาเห็ดเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ เจอแล้วครับนี่ โอ้ นี่ครับนี่ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ นี่ครับ โอ้ สุดยอด ดอกแรกครับ ดอกที่สองเจออีกแล้วครับ ดอกที่สองครับนี่ โอ้ย แมงกินหักเหลือครึ่งหนึ่งครับนี่ โอ้ย แมงกินหักเหลือครึ่งหนึ่งครับพี่น้องเลย เลยครับพี่น้อง นี่ นี่ครับดอกตุ้ม นี่สวยงามเลยครับ นี่ครับ ดอกบานก็มีครับพี่น้อง นี่ โอ้ นี่ สวยงามเลย คุยดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวก็จะได้ยิน โอ้ นี่ครับ ดอกนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอไปเอาดอกข้างในก่อน นี่ดอกอย่างงามเลยครับ อยู่ข้างในเนาะ อยู่ในป่าครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ดอกยังสวยครับนี่ พี่น้อง นี่ นี่ดอกนี่ยังงามครับนี่ นี่ นี่ครับ โอ้ สวยงามเลยครับนี่ สุดยอดเลย โอ้ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดนี่แหละครับพี่น้อง แหม เห็ดตะไคร้ขาวพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับ ขาวจั๊วะเลยครับ แหม ดอกยังสวยเลย นี่ เห็ดตะไคร้ขาวครับ แหม ดอกยังสวยครับ โอ้ สุดยอดเลย ดอกนะครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ นี่ ดอกตูมพี่น้อง นี่ ดอกตูมยังสวยเลย ดูว่า สวยงามเลย เห็ดตะไคร้ครับ เจอเห็ดตะไคร้ขาวครับพี่น้อง นี่ นี่ สามดอกครับ นี่ ดอกใหญ่เลย
นี่
นี่ โอ้ย ดอกบานครับพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับ สวยงามครับ โอ้ นี่ดอก อีกดอกหนึ่งครับนี่ ดอกหนึ่งของไห้ลอยก็เหยียบเหลือครึ่งหนึ่ง <laughs> นี่ดอกตูมก็มีครับนี่ ดอกตูม โอ้ ขึ้นคู่กันเลยครับพี่น้องเอ้ย สามดอก นี่ สวยงามเลย เยี่ยม <laughs> พี่น้องนี่ นี่ ว้าย พูดดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาจะได้ยิน <laughs> เอ้ย สวยงามครับพี่น้อง ดอกตูมครับ นี่ แม่ นี่ ขึ้นคู่กันเลย สองดอก <laughs> นี่สวยงามมากเลยครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บังตาครับ บังตา บังตาเขานี่ โอ้ย เดินมาก็จะปะแต่ละดอกพี่น้องเลยด้วย รอยแมงกินไปครึ่งหนึ่ง นี่ เห็ดตะไคร้